ข้อสี่ครับ y เท่ากับ ลบสอง x กำลังสอง ลบ สิบหก x บวกห้า เชิญครับ จัดรูปครับ y เท่ากับ
ดึงลบออกมาก่อนครับ
ดึงใครครับลูก
ดึงลบครับ
ลบอะไรฮะ
ลบสองครับ
ใช่ครับ หนูต้องดึงลบสองออกมาเลยลูก เพราะว่าฟอร์มของเรามันจะต้องเหลือเป็น x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นหนูต้องดึงตัวนี้ออกมาเลย ดึงลบสองออกครับ ดึงลบสองออกมาก่อนนะครับ ดึงออกจาก ดึงออกจากชุดนี้นะครับ ดึงออกจากชุดนี้เลยนะครับ อ้าว ดึงลบสองออกมานะครับ ข้างในจะเหลืออะไรฮะ
x กำลังสองบวกแปดครับ
x กำลังสองบวกแปด
x
แปด x นะครับ แล้วก็บวกห้า อ่ะไปต่อลูก จัด จัดรูป จัดรูป จัดรูปอันนี้ ลบสองครับ
วงเล็บ x กำลังสองบวก สองคูณ x คูณสี่ครับ บวกสี่กำลังสองลบสี่กำลังสองครับ วงเล็บปิดบวกห้าครับ
สุดยอด ขอบคุณมาก ต่อเลยครับลูก
ลบสองครับแล้ววงเล็บ x บวกสี่ทั้งหมดกำลังสองบวกห้าครับ
แค่นี้เหรอ ไม่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลบสี่กำลังสองครับ
เออ เป็นลบสิบหกนะลูกเนาะ
ครับ
บวกห้าครับ
โอเคครับ ต่อเลยครับ
ลบสองคูณเข้าครับ
เอาลบสองคูณเข้า ดีมากครับ เจ๋ง กลายเป็นอะไรฮะ
ลบสองคูณ x บวกสี่ทั้งหมดกำลังสอง บวกสามสิบสองบวกห้า
บวกสามสิบสองบวกห้า ดีครับ ที่เป็นสามสิบสองเพราะว่าลบคูณลบเป็นบวกนะครับ บวกสามสิบสองโอเค ดี สุดท้ายได้สมการพาราโบลาในฟอร์มมาตรฐาน y เท่ากับ
ลบสอง
ลบสองคูณ x บวกสี่ทั้งหมด
x บวกสี่ทั้งหมดกำลังสองครับ บวกสามสิบเจ็ด
บวกสามสิบเจ็ด เสร็จเรียบร้อยฮะ ส่งผลให้ฟอร์มนี้เป็นฟอร์มมาตรฐาน ได้ค่า เอช เค ได้จุดยอด เท่าไหร่ฮะ จุดยอดครับ
ลบสี่สามสิบเจ็ดครับ
ลบสี่กับสามสิบเจ็ดคว่ำหรือหงายฮะ
กว้างครับ
คว่ำครับคว่ำ
คว่ำครับ สังเกตจากไหนครับ
a กับลบสี่ครับ
a เท่ากับลบสองครับ
a เท่ากับลบสองครับ อ่ะ ต่อเลยครับ เราจะใช้สูตรครับ เราจะใช้สูตร ครับ หาจุดยอด เลขห้าที เอช เค จากสูตร เอาละ สมการคือ สมการคืออะไรครับ ไม่มีใคร
y เท่ากับลบสอง x กำลังสองลบสิบหก x บวกห้าครับ
ว้ายเขียนไม่ครบเลย บวกห้าลบสอง x กำลังสองลบสิบหก x บวกห้าโอเค A B C ครับ
A เท่ากับลบสองครับ
A ลบสอง B
ลบสิบหกครับ
ลบสิบหก
ลบสิบหก C
ห้าครับ
C ห้าหา h ครับ จากสูตร
H เท่ากับลบ b ส่วนสอง a ครับ
ลบ b ส่วน สอง a แทนค่า h เท่ากับ
ลบสิบลบลบสิบหก
ลบของลบสิบหก b ครับ
สองคูณลบสองครับ
สองลบสอง
สองคูณลบสองครับ เท่ากับ
สิบหกส่วนลบสี่
สี่ครับ
สิบหกส่วนลบสี่ครับ สุดท้ายได้ h เท่ากับ
ลบลบสี่ครับ
ลบลบสี่ สี่หนึ่งไปสี่สี่สี่สิบหกเครื่องหมายลบไม่หาย เครื่องหมายลบไม่หายใช่ไหมลูก หายไหมหายไหม
ไม่ครับ
ไม่
ไม่ครับ
ไม่ครับ
หายนะครับ เครื่องหมายไม่หาย เพราะว่ามันมีแค่ตัวเดียว มันไม่ได้ตัดกัน หาค่า k ครับ จากสูตร
K เท่ากับ c ลบ b กำลังสองส่วน สี่ a ครับ
ส่วน ซี เอ แทนค่า k เท่ากับ
ห้าลบสิบหกกำลังสองส่วนสี่คูณลบสองครับ
ลบ สิบหกกำลังสองส่วนสี่คูณลบสองต่อครับ
เคเท่ากับห้าลบ
สองห้าหกแปดตัดได้ไหม
ตัดได้ครับ
เท่าไหร่ครับ
สามสิบสองครับ
แปดสามยี่สิบสี่แปดสองสิบหกสามสิบสองโอเคครับ ต่อเลยครับ
ตอบสามสิบเจ็ดครับ
ห้า
บวกสามสิบสองครับ
บวกสามสิบสองเพราะฉะนั้น k เท่ากับสามสิบเจ็ดตรงกันไหมล่ะลูก อุ้ยตรงกันนะครับ นี่ตรงกันครับลบสี่กับสามสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นเราได้เลยว่าชิบเพราะฉะนั้น เอช เค นะครับ จุดยอดของเราก็เลยเท่ากับลบสี่กับสามสิบเจ็ดนะครับ